ครับสวัสดีครับพี่น้องพบกับผมเอกชัยธงชัยกับรายการย่างอ้อมบ้านอีกคือเก่าครับ เมื่อนี้อากาศกำลังเย็นสบายนะครับเที่ยงเที่ยงกว่าสิไปหาใบพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันไปครับเมื่อนี้ผมสิพามาเบิ่งธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งครับที่สร้างรายได้มหาศาลและก็ผมกำลังสิวางแผนสิเป็นเจ้าของคือกันครับผมสิรับเสื้องัวครับ พี่น้องเดี๋ยวเฮาไปถามหาเจ้าของเพิ่นเฮ็ดจังไดจังสิได้รายได้เดือนละแสนเดือนละล้านไปเบิ่งนำกันครับ โอ้งัวจะไหนมาหลายเนี่ย ขอซื้อจากโลได้บ่เนาะมีตัวไหนเขาโครงการคนละเครื่องบ่เนี่ย <laughs> ลาละ
ครับ
เจ้าของเพิ่นที่ไหนล่ะ
ผมอยู่นี่แหละครับเจ้าของ
อย่ามารอเลยมากอกเด้าหน้าผากกันหน่อย <laughs> อันนี้ซื้อหยังครับ
สื่อเดียวครับเดียว
พี่เดียวพี่เดียวเจ้าของฟาร์มฟาร์มวัวเขานี่ทั้งหมดตอนนี้มีจักตัวครับ
ยี่สิบเอ็ดโตครับผม
เอายี่สิบเอ็ดตัวตัวไหนเขาโครงการคนละเครื่อง
เออแต่มันไม่ครับมีแต่เล่าชนะครับ
ขอซื้อจากโลนึงเดี๋ยวว่าครับ
โลนึงนี่ต้องเอาโอ้บ่ได้หรอกครับ
ยี่สิบเอ็ดตัว ถ้าถ้าต้องมาเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยร่วมกันทำมูลค่ายี่สิบเอ็ดตัวจะขายพร้อมกันเนี่ยจักบาทครับ สามพัน ห้าพัน หรือเท่าไหร่
ประมาณเป็นล้านเลยครับ
เป็นล้านครับพี่น้อง
หนึ่งล้านห้าแสนบาท
หนึ่งล้านห้าแสนบาทยี่สิบเอ็ดตัวนะครับหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับกินหยังครับแบบที่นี่จังที่ได้ราคาล้านห้าแสนนี่กินกินพิซซ่ากิน
เออ
เอาหยังป้อนเอาหยังเกียร์
เค เอฟซี บ้าแล้ว <laughs> กินห้ำ
กินห้ำ
ห้ำกากมัน
ห้ำนี่ง่วงกับกิน
กินครับ
กินห้ำกินกากมัน
กินกากมันแล้วก็หัวอาหาร
แล้วก็หัวอาหาร
ครับผม
แล้วก็หัวอาหารพี่น้องครับ ตั้งง่วงก็ยังมีฮ้อนอม <laughs> อันนี้เป็นฮ้อนหรือยังอันนี้คือ
เกลือแร่ครับ
เกลือแร่เอาไว้ทำอะไรครับ
เกลือแร่เอาไว้ให้งัวเลีย
งัวเลียคนเลียได้ไหมครับ
คนเลียไม่ได้
เลียไม่ได้ เออ เพื่อประโยชน์ได้ยังเพื่อประโยชน์อะไร
ประโยชน์ ประโยชน์เพื่อให้งัวมันมีสุขภาพแข็งแรงเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มเพิ่มแคลเซียมให้มัน
เพิ่มแคลเพิ่มแคลเซียมให้งัวเนาะครับเนาะยี่สิบเอ็ดตัวนะฮะ อยู่ในคอกตลอด
อยู่ในคอกตลอดครับ
เลี้ยงเลี้ยงโดนไปไหนจังสีขาย
อันนี้แล้วแต่พ่อค้าที่มาตกลงราคา
แล้วแต่พ่อค้าจะมาตกลงถูกสุดตัวเท่าไหร่ครับ
ถูกสุดนี่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ห้าหมื่น
โตถูกสุดหาหมื่นแพงสุดในในฟาร์มนี่ จังหวัดครับ
แพงสุดในฟาร์มนี่เจ็ดหมื่นห้า
ตัว เจ็ดหมื่นห้านะครับมื้อนี้ พี่เดียวอยากแนะนำตัวไหนอยาก ไอ
แนะนำนี่ครับบักนี่นะครับที่เด็ดของผมที่เด็ดของฟาร์มเลย
ทีเด็ดของฟาร์มครับภพฤาชาฟาร์ม
ครับ ใช่ครับผม
อันนี้ซื้ออย่างครับ
ณัฐวุฒิครับ
หำต้นใช่ไหมครับ
ครับผม คือว่าณัฐวุฒิ
โอ้ ณัฐวุฒิตั้งขนาดซื้อกันยังมวนก็พิธีกรพี่น้องเลยณัฐวุฒิ
ครับ
อันนี้จุดเด่นคืออย่างคือเป็นอย่างคือเป็นที่เด่นครับเพราะอะไร
จุดเด่นมัน มันงัวมันงามแล้วก็ทรง
ง่วงงาม
ทรงมันตามคชลักษณ์งัว
งัวกับมีคนฉลัก
ครับผม
โอ้มีเขามีหนอกเห็นไหมครับใบหู
ครับเขา ครับผม
นะครับเบื้องหน้าเบื้องสีเบื้องหนอกนะครับ
ขาต้อย
ขาตุ้ย
ขาต้อยมัน
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
หมูงาน
อืม หูงาน โอ้โหงามงามงามเกียร์ที่ไหนครับมือหนึ่งให้อาหาร
ให้อาหารเช้าเขาจะให้หัวอาหาร
เช้าให้หัวอาหาร
หัวอาหารกับลำกับกากมันผสมกัน
เช้าหัวอาหารห้ามกากมันวันหนึ่งให้อาหารกี่ครั้ง
วันหนึ่งให้อาหารสองครั้งครับ
สองครั้งเช้ากับ
เช้ากับเย็น
เช้ากับเย็นนะครับอ่าเช้ากับเย็นส่วนใหญ่งัวที่เขารับออกมาในฟาร์มนี่เป็นงัวในพื้นที่ภาคจังหวัดมหาสารคามหรือว่าภาค
ภาคภาคอีสานทั้งเลยครับน้ำมัน
ภาคอีสานเฮาน้ำบ้านเนาะมาขายแล้วก็แล้วก็มีพ่อค้ามีนายฮ้อยมาเบิงนะครับแล้วก็ส่งต่อนะครับเนาะเขารอบนึงกำไร
น้ำมัน ครับครับไม่ได้หอยมาเบิ่ง
กำไรต่อตัวนี่หลายปานใดครับ
กำไรต่อตัวนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใช่ครับ
หนึ่งต่อตัวได้ครับอาจจะอาจจะเลี้ยงจักสิบมือสิบห้ามือหรือว่าเดือนสองเดือนนะฮะกำไรแล้ววันนี้ต้นทุนเนี่ยครับต่อตัวนี่มือหนึ่งนี่ซื้อเขาคิดเฉลี่ยเป็นอาหารต้นทุนต่อตัวนี่เหมือนหลายปานใดครับ
มือละห้าสิบบาท
หนึ่งตัวต่อห้าสิบบาท เอาง่ายๆว่าเดือนหนึ่งกับประมาณพันห้า
ครับ
ถ้าเขาเลี้ยงไปเดือนหนึ่งพันห้าเขาได้กำถามว่าเขามาซื้อปั๊บเขาก็ได้กำไรหมื่นถึงหมื่นห้า
ครับผม
โอ้กำไรสิบเท่าตัวไปได้ครับของค่าอาหารก็พ่อสุดยอดนะครับเนาะบัดนี้นอกเหนือจากฟาร์มงัวแล้วในเอ่อในในตัวฟาร์มเขาเนี่ยเขาเห็นอย่างนี้ครับ
ก็สิมีผัก ผักที่อยู่ทั้งพุ่น
มีผัก
ผักแล้วก็ผักพืชพืชผักแล้วก็
พืชผักสวนครัวล้วนกินได้
ครับแล้วก็มีบ่อปลา
มีบ่อปลา
บ่อปลา
จริงๆเป็นบ่อซีเมนต์
ครับผม
ขี่นำ ขี่ขายได้
เออแล้วก็
แล้วก็ขี่งัว
ขี่ก็ขายได้ไหมครับ
ขี่ขายได้ครับผม
โอ้โหจังผมไม่ขี่ดิขายได้ป่ะครับ
โอ้ได้ครับ มันคนละอย่างกัน
ขี่ ขี่คนเดี๋ยวพอขายแล้วว่ารับซื้อได้ไปน้องนะนะครับเออขี่ว่าขี่ว่านี่เป็นไรได้ดีป่ะครับ
เอาขายครับ เป็นไรได้ตอนนี้ผมสิขายอยู่กระสอบละสามสิบห้าบาท
กระสอบละสามสิบห้าบาทวัวหนึ่งตัวนี่
วัว
ขี้มือหนึ่งเนี่ยพอสอบป่ะ
อู้ไก่ครับมือหนึ่ง
ไกลสอบ
มือหนึ่งสิได้อยู่ประมาณ สองกระสอบ
โอ้ อันนี้งัวพันขี่หรืองัวพันเนี่ย นะครับสุดยอดเขาเรียกว่าต้นทุนของมันเนี่ยเขาลงไปหาสิบบาทแต่ว่าเขามันขี่เอาเฉพาะขี่ขายเนี่ยเนี่ยมือหนึ่งสองกระสอบก็ได้เงินเจ็ดสิบบาทแล้วได้ก็ได้ยี่สิบบาทแล้วครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดนะครับเดี๋ยวไปชมรอบๆบรรยากาศรอบๆนะครับ
ครับผม ครับ
หนึ่ง สอง ไป
เออ บัดที่นี่ มาหันเบิ้งงัวบัดนี้มาเบิ้งขี่ อันนี้คืออุจจาระนะครับมาท่านพันการมัจจไล <laughs> นะครับใหม่จากรถสดจาก ฟาร์มงัวนะครับอันนี้คือขี่งัวเนี่ยจักมือครับ
อันนี้หนึ่งสัปดาห์ครับ
หนึ่งสัปดาห์นี่คือหนึ่งตัวนะครับอันนี้กวดมาจากนี้เลยหนึ่งสัปดาห์หนึ่งตัวกองซ้ำนี่นี่ได้จักถุง
ประมาณสิบสิบกระสอบ
สิบกระสอบนะฮะสิบกระสอบกระสอบหนึ่งสามสิบห้าบาท
ครับผม
ซ้ำกันป่ะครับนี่
ซ้ำกันเบิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดสิบสอบสอบละสามสิบห้าบาทเป็นเท่าไหร่ อ่าคือว่าท่านเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ <laughs> ไต่กันแล้วกัน นะครับนี่คือรายได้นะครับมูลค่ามหาศาลนะครับนอกเหนือจากช่วงระยะเวลากว่าที่งัวมันสามารถที่จะขายได้มันก็ยังสร้างรายได้ให้เฮานะครับเนาะกับเรื่องของการขายอุจจาระขายขี่ขายมูลมันนะครับขี่งัวขายได้แต่ว่าขี่คนพอเป็นทาปานใด นะครับเนาะเพราะนั้นสุดท้าย
ครับผม
พี่เดียวนะฮะ ฝาก นะฮะพี่น้องสนอกสนใจฟาร์มภพฤาชาฟาร์มนี่ตั้งอยู่ที่ไหนบ้านอะไรนะครับนะบอกเบอร์โทรพี่น้องเพื่อที่ไม่เยี่ยมไม่ยามแล้วก็สวนเกษตรผสมผสานน้ำเชื่อครับ
ครับครับผมก็แนะนำของภพฤาชาฟาร์มนะครับก็ มีที่อยู่นะครับที่อยู่ที่อยู่บ้านโคกนะครับตำบลบัวค้อนะครับวิทย์ออกมาจากบ้านโคกประมาณหนึ่งกิโลนะครับสีอยู่ทางขวามือครับจุดสังเกตนะครับสีเห็นฟาร์มง่วยไงไงกว่าหมู่เลยนะครับอยากได้ติดต่องัว
ครับ
หรืออยากติดโทรมาสอบถามก่อนว่าอยู่หรือเปล่าครับเบอร์โทรศูนย์แปดเก้าครับ
เบอร์โทร ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
หนึ่งห้าเจ็ดแปด
หนึ่งห้าเจ็ดแปด ศูนย์แปดเก้า เก้าสามหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดแปด นะครับง่วงามขี่ดีผลพักฝนขั้วหลายต้องมาดูที่ภพฤาชาฟาร์มนะครับบ้านโคกบัวคอตำบลบัวคออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมเอกชัยทองชัยก็ขออนุญาตลาพี่ลาน้องนะครับผมกับพี่เดียวก็ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสุขสมหวังร่ำรวยถึงรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุโขทัยคนครับสวัสดีครับ